ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ซึ่งผลิดอกออกผลแต่ต้นมา รวมเรียกว่าวรรณคดีไทย อนึ่งศิลป์งามเด่นเป็นของชาติ เช่นปราสาทปรางทองอันผ่องใส อีกดนตรีร่ายรำลวดลายไทย อวดโลกได้ไทยแท้อย่างแน่นอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เน้นและให้ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย โดยกำหนดนโยบายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ จึงนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ โดยขับเคลื่อนผ่านชมรมครูภาษาไทย เริ่มจากการพัฒนาครู ส่งเสริมและพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนด้วยกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้น และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้วรรณคดีไทยเป็นฐาน หน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดี โดยในปีที่ผ่านมาชมรมครูภาษาไทย ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาครู พัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สามารถอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง ตลอดจนต่อยอดไปสู่การอ่าน คิด วิเคราะห์ขั้นสูงได้ ผ่านกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณครูอุไรศรีจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาเรียง ร่วมกับชมรมครูภาษาไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ได้พัฒนากิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดห้าขั้น เพื่อใช้แก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการพัฒนาต่อยอดขั้นที่ หก ขั้นที่ เจ็ด เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน และมีการจัดอบรมขยายผลให้กับครูผู้สอนภาษาไทยทุกโรงเรียนในเขตพื้นที่ ได้นำนวัตกรรมนี้ไปใช้แก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนของผู้เรียน ซึ่งประกอบไปด้วย เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง หาเรื่องให้สนุก เป็นการนำเข้าสู่บทเรียน ซึ่งครูอาจใช้เพลง เกม นิทาน การละเล่น สถานการณ์ หรือของจริง เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจ และมีความพร้อมก่อนนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่สอง แจกลูกสะกดคำ ขั้นนี้ให้คัดเลือกคำที่มีในเนื้อหาจากกิจกรรมในขั้นที่หนึ่ง จำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คำ โดยให้คุณครูอ่านออกเสียง แจกลูกผันเสียง ให้นักเรียนอ่านแบบแจกลูกสะกดคำตามทีละคำจนครบทุกคำขั้นที่สาม อ่านย้ำนำวิถี นำคำที่ใช้สอนอ่านแจกลูกผันเสียงจากกิจกรรมขั้นที่สอง นำมาอ่านออกเสียงแล้วให้นักเรียนเปล่งเสียงอ่านตามทีละคำจนครบทุกคำ เมื่อพบว่านักเรียนมีทักษะในการอ่านคำได้คล่องแล้ว ในการสอนขั้นนี้คุณครูสามารถนำข้อความหรือบทอ่านสั้นๆ มาให้นักเรียนอ่านเพื่อเสริมทักษะได้ ขั้นที่สี่ คัดลายมือให้ถูกวิธี คุณครูนำข้อความที่ใช้ฝึกอ่านจากกิจกรรมขั้นที่หนึ่งหรือกิจกรรมขั้นที่สองหรือข้อความและบทอ่านสั้นๆในขั้นที่สามมาให้นักเรียนฝึกคัดลายมือให้สวยงามถูกต้องตามรูปแบบตัวอักษรที่กำหนด ขั้นที่ห้า เขียนตามคำบอกทุกวัน ขั้นนี้ให้คุณครูนำคำหรือกลุ่มคำจากกิจกรรมขั้นที่หนึ่งหรือกิจกรรมขั้นที่สามมาให้นักเรียนเขียนตามคำบอก ทั้งนี้ควรเริ่มลำดับจากคำที่ง่ายไปหาคำที่ยาก ขั้นที่หก อ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ขั้นนี้ให้คุณครูนำคำพื้นฐานมากำหนดให้นักเรียนแต่งเป็นนิทานหรือเรื่องสั้นๆที่มีความยาวไม่เกินเจ็ดบรรทัด พร้อมให้แสดงแนวคิดที่ปรากฏในเรื่องที่แต่งด้วย ขั้นที่เจ็ด ต่อเนื่องเขียนสรุปความ ขั้นนี้ให้คุณครูหานิทานหรือเรื่องสั้นๆมาให้นักเรียนฝึกเขียนสรุปใจความสำคัญที่มีความยาวไม่เกินสามบรรทัด นอกจากนั้นชมรมครูภาษาไทยยังมีการนำคู่มือการเรียนการสอนวรรณคดีหน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดีไปบูรณาการใช้กับกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นโดยจะเน้นในขั้นที่หกอ่านคิดวิเคราะห์เรื่องและขั้นที่เจ็ดต่อเนื่องเขียนสรุปความโดยการนำกิจกรรมและแนวทางที่ออกแบบไว้ในหนังสืออย่างดีเยี่ยมนำมาต่อยอดในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้คู่กับความสุขให้เกิดความสนุกสนานด้วยการแสดงละครบทบาทสมมุติเช่นพระอภัยมณีเงาะป่าชัยเชษฐ์เป็นต้นจากนั้นให้เขียนสรุปความรู้ที่ได้รับเพื่อให้คุณครูประเมินผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาของชมรมครูภาษาไทยช่วยแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนจนเป็นที่น่าพอใจส่งผลให้การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าคะแนนเฉลี่ยในรายวิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดสี่สาม ผลการทดสอบ เอ็น ที ป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าด้านภาษาไทยมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งสาม และผลคะแนนการทดสอบ อาร์ ที ป หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยรวมสองด้านเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดหกแปด จากการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนด้วยกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นนอกจากจะทำให้ผลการทดสอบระดับชาติเพิ่มขึ้นแล้วยังส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่นำโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่และคณะพร้อมด้วยโรงเรียน Bankhambonkururatbumrung ได้รับเชิญให้ไปร่วมเผยแพร่การดำเนินงานที่ส่งเสริมคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาที่ประสบผลสำเร็จกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในรายการพุธเช้าข่าวสพฐภาพความสำเร็จดังกล่าวล้วนเกิดจากความร่วมมือของทีมงานชมรมครูภาษาไทยทั้งสิ้นแม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ชมรมครูภาษาไทยก็ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่ยอมให้สถานการณ์มาเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนางาน จึงได้ประชุมปรึกษาหารือ หาแนวทางขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทย ในช่วงที่ไม่มีการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ โดยกำหนดให้มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยเชิงรุกในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้วรรณคดีเป็นฐาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน รุ่นที่หนึ่ง ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับเกียรติจากท่านบัญชาเสนากูล รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรผู้มากความสามารถ อาทิเช่น นางสาวดวงใจบุญญพาส ผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทย นางวลัยพรอ่อนพฤกษ์ภูมิ ศึกษานิเทศ สพป.ร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง และนางสาวอุไรศรีจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนาเรียง มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน โดยใช้โปรแกรม Google Meet และใช้เทคนิคการจัดทำใบงานออนไลน์ Live Worksheet เทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทยบูรณาการออนไลน์อย่างไรให้สนุกจากการอบรมได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จึงทำให้ต้องมีการจัดอบรมเพิ่มเป็นรุ่นที่สองและรุ่นที่สาม การอบรมรุ่นที่สองจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญหลากหลายท่าน ทั้งท่านผู้อำนวยการดวงใจบุญญพาส ผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทย และนางสาวอมราลักษณ์วัฒนาปิยรม นักวิชาการศึกษาจากสถาบันภาษาไทย ได้ร่วมบรรยายพิเศษเรื่องการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยเชิงรุก โดยใช้วรรณคดีเป็นฐานตามคู่มือการสอนวรรณคดีไทย หน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดี เทคนิคการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย บูรณาการออนไลน์อย่างไรให้สนุก เรียนรู้เทคนิคการจัดทำใบงานออนไลน์ภาษาไทย ผ่านโปรแกรม Live Worksheet และเกมการศึกษาด้วย Word Wall โดยวิทยากรผู้มากความสามารถ ท่านศึกษานิเทศวลัยพรอ่อนพฤกษ์ภูมิ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง และคุณครูชิษณุพงศ์วิเศษวงศา ครูโรงเรียนโศกโนประชาสรรค์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมสนใจอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ผู้เข้าร่วมอบรมมีความพึงพอใจต่อภาพรวมของการจัดอบรมในระดับมากที่สุด รุ่นที่สาม จัดขึ้นอีกรอบในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Google Meet ได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์วิโรจน์ ค้อไผ่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ เป็นประธานในพิธี และได้รับความอนุเคราะห์จากคณะวิทยากรชุดเดิม มีวิทยากรที่มาเพิ่มเติมคือ นางสาวสัมพันธ์เอกรักษาศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง มีผู้สนใจเข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น หนึ่ง ร้อยสามสิบห้า คน ชมรมครูภาษาไทยได้ร่วมกันจัดการอบรมออนไลน์ตามโครงการการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ภาษาไทยเพื่อส่งเสริมและพัฒนาครูผู้สอนตามแนวทางการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง วันกำหนดจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Google Meet ได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์วิโรจน์ ค้อไผ่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่เป็นประธานในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มากความสามารถท่านผู้อำนวยการดวงใจบุญญาภาสผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทยและนางสาวอมรารักษ์วัฒนาปิยรมนักวิชาการศึกษาจากสถาบันภาษาไทยได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงความคาดหวังของการดำเนินงานตามเป้าหมายของสพฐ.และมีทีมงานศึกษานิเทศช่วยเป็นวิทยากรให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญตามเทคนิคบันไดหกขั้นโดยกลุ่มเป้าหมายคือครูผู้สอนสาระภาษาไทยในโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน สี่สิบห้า โรงเรียนซึ่งการอบรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจและได้รับความร่วมมือในการอบรมเป็นอย่างดีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การนำของท่านชาญกฤษน้ำใจดีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ได้ประกาศนโยบายขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา Five Quality Model โดยเน้นคุณภาพ ห้า ด้านภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรทันสมัยใส่ใจคุณภาพตามมาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทยด้วยหัวใจบริการทำงานอย่างเป็นสุขชมรมครูภาษาไทยภายใต้การนำของนางปรางทองแก้วเหล่ายูงประธานชมรมพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารชมรมและคณะกรรมการเครือข่ายทั้งห้าอำเภอพร้อมที่จะนำนโยบายสู่การปฏิบัติโดยมีประเด็นท้าทายในเรื่องแนวทางการพัฒนาคุณภาพภาษาไทยเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคนขับเคลื่อนงานผ่านชมรมโดยร่วมกันจัดทำคู่มือดังนี้ หนึ่ง แผนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของสถานศึกษา สอง คู่มือบัญชีคำพื้นฐานทุกระดับชั้น สาม คู่มือการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยโดยใช้วรรณคดีเป็นฐานหน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดี สี่ คู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้น ห้า คู่มือพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย หก คู่มือพัฒนาทักษะการเขียนสื่อสารการเขียนตอบอัตนัยพร้อมการผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยในรูปแบบคลิปวิดีโอเพื่อเป็นสื่อในการจัดการเรียนรู้สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ชมรมครูภาษาไทย พร้อมที่จะอยู่เบื้องหลังคอยผลักดัน เป็นสื่อกลาง เป็นกลไกในการขับเคลื่อน ให้คุณครูพัฒนาตนเอง ปรับการเรียน เปลี่ยนการสอน ตั้งใจทำหน้าที่ความเป็นครูให้ดีที่สุด พัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก แก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนภาษาไทย ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป ดังคำกล่าวที่กล่าวไว้ว่า จงทำงานหนักในความเงียบ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จเป็นตัวส่งเสียง